สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกสองเกมที่ ยี่สิบ ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ชัยนาทเสมอกับเกษตรศาสตร์ไป ศูนย์ศูนย์ เชียงใหม่ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะสุพรรณไป สองหนึ่ง ระนองแพ้กับแพร่ ศูนย์หนึ่ง ส่วนอุดรธานีก็เฉือนเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งและก็สองเป็นนครศรีกับสุพรรณมีทีมละสามสิบเก้าคะแนน อันดับสามกับสี่เป็นแพร่กับนครปฐมมีทีมละสามสิบสี่ อันดับห้าเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีสามสิบสอง ส่วนอันดับหกอุทัยธานีมีสามสิบเอ็ดคะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับสิบหกกระบี่มีสิบแปด อันดับสิบเจ็ดระนองมีสิบสี่ แล้วก็อันดับที่สิบแปดอุดรธานีเก็บไปสิบเอ็ดคะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็จะมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอราชประชา เกษตรศาสตร์พบตราด กระบี่เจอกับอุทัย นครศรีพบระนอง แล้วก็คัสตอมยูไนเต็ดจะเจอกับสมุทรปราการ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมมีระยองเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ เอฟ ซี แพร่พบนครปฐม สุพรรณเปิดบ้านเจอชัยนาท แล้วก็อยุธยาจะเจอกับอุดรธานี